สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูวุ้นเผือกค่ะ วุ้นเผือกซึ่งใช้เป็นกะทินะ แล้วก็จะมีชิ้นเผือกที่มีกลิ่นหอมของเผือก แล้วก็มีความหนึบๆมันๆของเผือกค่ะ และวันนี้จะทำยังไงยากหรือง่ายวัตถุดิบมีอะไรบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเผือกค่ะ เผือกนำไปต้มนำไปนึ่งเรียบร้อยแล้วก็นำหั่นเป็นชิ้นเต๋าๆแบบนี้ค่ะ แต่ในส่วนของแอดมินก็นำไปนึ่งก่อนแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเต๋าแบบนี้ วัตถุดิบต่อไปแอดมินใช้ผงวุ้นค่ะ ผงวุ้นใช้อยู่ที่ 3 ช้อนชา จากนั้นก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากันแล้วจะทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที เพื่อที่จะให้วุ้นอิ่มตัว มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อนะ ใส่น้ำที่แช่วุ้นลงไป 10-15 นาที จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ติดแก๊สติดไฟค่ะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ให้เกลือละลายให้น้ำตาลละลายค่ะ ก็ใช้เป็นทัพพีหรือว่าพายก็ได้คนไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตว่าน้ำตาลกับเกลือละลายแล้วหรือยังค่ะ บางคนทำวุ้นมาแล้ววุ้นก็จะคายตัว บางทีวางไว้หรือว่าทำขายเนี่ยวางไปเรื่อยๆแล้ว วุ้นจะคายน้ำคายตัวออกมาก็จะไม่ดีนะคะ ตรงนี้ก็จะบอกเทคนิคก็คือเทคนิคแรกเลยก็คือนำวุ้นไปแช่ 10-15 นาที จากนั้นเวลาเคี่ยวแบบนี้ให้ยกไม้พายขึ้นมาสังเกตว่ายังมีผงวุ้นอยู่ไหม ถ้ายังมีผงวุ้นติดเป็นเม็ดๆที่พายเนี่ยแสดงว่ายังไม่ได้ ให้ตั้งไปเรื่อยๆค่ะ พอตั้งไปเรื่อยๆก็หมั่นเช็คดูแล้วก็ยกพายขึ้นมา ตรงนี้ก็คือไม่มีเม็ดติดขึ้นมาแล้วแสดงว่าผงวุ้นละลายหมดแล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่เผือกลงไป ใส่เผือกลงไปก็คนสักเล็กน้อยตั้งไว้สักเล็กน้อยสักแป๊บหนึ่งก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ รับรองว่าทำตามนี้วุ้นจะไม่คายน้ำแน่นอน และตรงนี้ก็ปิดแก๊สค่ะ ต่อไปมาดูแม่พิมพ์ แม่พิมพ์วันนี้ใช้เป็นพลาสติกเล็กๆรูปหัวใจค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแบบอื่นก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราตักน้ำวุ้นกะทิ แล้วก็มีชิ้นเนื้อของเผือกใส่ลงไปในแม่พิมพ์เลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะต้องรีบทำไวๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำกะทิน้ำวุ้นของเรายังร้อนอยู่ ถ้าเราทำช้าเนี่ยเขาเริ่มเย็นเดี๋ยวเขาก็จะแข็งเป็นวุ้นได้นะคะ และตรงนี้ก็สามารถทำขายได้เหมือนกันค่ะ ก็จะเตรียมเป็นกล่องพลาสติกไว้นะคะ แต่ถ้าทำทานเองใส่ตู้เย็น สามารถใส่เป็นภาชนะของเราได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำขายควรใช้เป็นพลาสติกกล่องใสค่ะ และตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่หยอดครบแล้วเราก็จะรอให้วุ้นแข็งตัวค่ะ ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าภาชนะของเราเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะ และเมื่อวุ้นแข็งตัวแล้วเรามาเช็คดูกันค่ะว่ามันจะแข็งตัวประมาณนี้ อันนี้ก็คือรับประทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูค่ะ รสชาติก็จะไม่หวานมากจนเกินไป ต่อไปคือการจัดเสิร์ฟสำหรับ นำไปขายหรือว่านำไปฝากเพื่อนบ้านแจกเพื่อนบ้านค่ะ ก็จะเตรียมเป็นพลาสติกใส่ไว้ แล้วก็เรียงคว่ำแบบนี้นะตามแอดมินเลยให้สวยงามค่ะ จากนั้นก็ใช้ยางก็ได้หรือว่าแม็กก็ได้ แต่แอดมินเลือกเป็นแม็กค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำวุ้นกะทิใส่เผือกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ